กระท่อมน้อยปลายนาเพื่อนพาเยี่ยมชมเถียงนานะคะเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือท้ายทุ่งนานะคะของคนรักเองนะคะมาค่ะ อี พี สองค่ะเกี่ยวกับเนื้อหาสิบประเภทเกี่ยวกับการละเมิดของ TikTok Shop Creator นะคะอย่าได้หาทำนะคะไม่ได้โดนปิดช่องนะหรือยึดตะกร้านะเพื่อนๆเนาะ อี พี สองค่ะเกี่ยวกับเนื้อหาการสร้างความตื่นตระหนกตกใจนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับมีอะไรบ้างคะก็คือการทำให้เห็นการตายที่สยดสยองเนื้อหาประเภทนี้นะคะเออถ้ามีถ่ายอุบัติเหตุเห็นอุบัติเหตุที่มีการตายเสียชีวิตนะเพื่อนๆเนาะอย่าได้หาทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะเห็นว่าจะเป็นคลิปไวรัลแต่ก็อย่าไปถ่ายนะเพื่อนๆเนาะห้ามทำเห็นการเสียชีวิตที่สยดสยองนะคะหรือว่าเห็นเลือดนะคะหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์นะเพื่อนๆนะไปตีสัตว์หรือเห็นซากสัตว์อะไรพวกนี้นะห้ามมาถ่ายทำเป็นคอนเทนต์ประเภทนี้นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็พฤติกรรมการโป๊เปลือยนะอันนี้ก็ไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะลักษณะมาเห็นทำให้เห็นการกระตุ้นเร้าอารมณ์ทางเพศนะคะหรือว่าการมาลูบเนื้อลูบหนังอะไรงี้ไม่ได้ลักษณะคอนเทนต์แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะหรือว่าเห็นเลือดนะคะเห็นเลือดเห็น น่าสยดสยองนะคะความคะแนนความละเมิดอยู่ที่สามถึงยี่สิบสี่เลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นการรุนแรงมากนะคะข้อการละเมิดนะคะข้อนี้นะคะนะคะเพื่อนๆนะฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวไปติดตาม อี พี สามต่อไปเลยค่ะว่าเป็นเนื้อหาประเภทอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะมีสิบเนื้อหาประเภทนะคะเราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างอะไรบ้างในเนื้อหาประเภทนี้นะคะเป็นยังไงคะท้องทุ่งเถียงนานะคะเพื่อนๆนะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะนะคะติดตามนะคะถ้าชอบคลิปนี้มีประโยชน์นะคะติดตามโค้ชรัก The Power นะคะติดตามคอมเมนต์แชร์ repost เป็นรายการโปรดให้โค้ชกดหัวใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ